รอบนี้นะครับพี่น้อง รอบนี้ผ่าน <laughs> หอมขนาดเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง อื้อกลิ่นกลิ่นหอมหลายเติบเลยพี่น้อง เห็นบ่จะเห็นหยังวะเนี่ยเหลือง นะครับ รอบนั้นไหม้เนาะดำเนาะ นะครับ รอบนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จบ่ได้ใช้ตัวนั่นเตาะดอกพี่น้องนะครับ รอบนี้ก็ใช้มือนะครับใช้ช้อนส้อมนะครับผมแล้วก็ตีๆๆหรือมันอาจสิเป็นเพราะว่า เราใช้ช้อน ช้อนส้อม นะครับช้อนส้อมแล้วทีนี้มันก็เลยเฮ็ดให้ ผลประกอบการออกมานี่ มันมันเอ้าชิบหายแล้วกูพอแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยเกือบ เกือบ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 ครับ เกือบเกือบแต่ก็เอาได้การอยู่พี่น้องเอ้ยนั่น อืมมันสิกลายเป็นโรตีเด้อเดี๋ยวนี้ เกือบเกือบพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะ โอ้ยเนาะ เนาะเบิ่งโลดโอ้ย สิให้มันอั่น ได้กินดีกับเขาจักเทื่อบ่น้อเนาะ ข้อยคือสิบ่งึดคักงึดแหน่แท้ชีวิต นะครับ คือสิเป็นผู้บ่าวทอดไข่คือสิไปดำอึปือเนาะ <laughs> โอ้ยของจริงขาวอันตอนนะว่าติ <laughs> เอ้าเว้าแล้วก็ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อครับหอมทวนครับผม